สวัสดีค่ะ โอเค เราอยู่ที่ measuring personality นะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะเรารู้แล้วว่าเราใช้แบบสอบถามนะคะ EPI นะคะ วัดคุณลักษณะบุคลิกภาพนะคะ ที่แบ่งออกเป็น2 dimensions ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น introvert extrovert แล้วก็ stable unstable ได้นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือว่าด้วยเรื่องของการวัด mood state นะคะ POMS ก็อธิบายว่าณขณะนั้นเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการสังเกตนี่แหละนะคะ เขาเรียกว่า observations นะคะ Another way to measure personality is by observing people นะคะ ก็ง่ายที่สุดเลย เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องดูเขาใช่ไหมคะ ว่าเขาเป็นคนยังไง มีบุคลิกลักษณะยังไง นิสัยยังไง อย่างเงี้ยนะคะ Look at people for them to display particular traits or behaviors that will give you an insight to their personality นะ ก็คือดูในสิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะมองหา traits traits ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าลักษณะพิเศษสิ่งที่เป็นตัวเขานะคะ แล้วก็ดูที่ behaviors ก็คือดูที่พฤติกรรมว่าเขาทำอะไร สิ่งนั้นจะทำให้เราเนี่ยมี insight insight ก็คืออความรู้ในเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับบุคลิกภาพของคนคนนั้นได้ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาก็อธิบายว่าให้ลองทำแบบนี้ดูนะ try this นะวิธีการนะคะ watch a selection of different sports ลองดูกีฬาประเภทต่างๆนะคะ อาจจะเลือกประเภทที่เป็นทีมอันนึง แล้วก็เลือกผู้เล่นหนึ่งคนในทีม อาจจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นกีฬาที่เป็นทีม หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือให้เลือกกีฬาที่เป็นผู้เล่นคนเดียว อาจจะเล่นกอล์ฟหรือว่าเป็นเทนนิสก็ได้คนเดียวอย่างนี้ แล้วให้สังเกตดูที่นักกีฬาคนนั้นนะคะ ให้เลือกแบบดูคนเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภททีมหรือประเภทเดี่ยวประมาณนี้นะคะ Pick an athlete ให้เลือกนักกีฬามาคนหนึ่ง to watch นะ in each and then answer the following questions ให้ดูนะ แล้วให้ตอบคำถาม 2 ข้อนี้ ข้อแรก number one, which traits and behaviors do they display while they are performing นะ ในขณะที่เขาเล่นกีฬา ผู้เล่นคนนั้นอ่ะเขามี traits ก็คือคุณลักษณะอย่างไร รวมถึงมี behavior นะคะ ก็คือพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงนะคะที่เขาแสดงออกในขณะที่เขาเล่นกีฬา อันนี้คือดูเฉพาะเวลาเขาเล่นกีฬาเนาะนะ Number two, what do these traits or behaviors suggest about their personality types นะ หลังจากดูแล้วเนี่ยให้อธิบายว่าไอ้พฤติกรรมหรือว่าคุณลักษณะที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มันบ่งบอกอะไรได้ไหม suggest ก็คือเหมือนแบบแนะนำหรือบ่งบอกก็ได้นะคะว่าคนคนนี้มี personality type แบบไหน ลองดูซิว่าสิ่งที่เราเห็นในกีฬามันคือตัวตนของเขาจริง ๆ หรือเปล่า ประมาณนี้นะ เป็นการฝึกดูนะคะว่าผู้เล่นแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับตัวครูเองคิดว่ามันไม่ได้ น่าสนใจเฉพาะในแง่ของกีฬาเท่านั้นนะคะ แต่เป็นในแง่ของการใช้ชีวิตประจำวันด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการฝึกดูเพื่อที่จะให้เข้าใจผู้อื่น แล้วในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะมาดูเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองได้เช่นเดียวกันนะ อาจจะ observe ตัวเองก็ได้ว่าในขณะที่ตัวเองทำการแข่งขันหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยเราเป็นคนแบบไหน แต่ในจังหวะที่เราอยู่ข้างนอกเราเป็นคนยังไงนะ เราจะได้เข้าใจตัวเองด้วยนะคะ เวลาที่คนอื่นเขามองเราเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาเห็นเราเป็นอย่างนี้เขาก็เลยเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบนี้ แต่จริงๆเราอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ หัวข้อ measuring personality ก็มีเท่านี้นะคะ